กับชุมชนแฟลตตำรวจส่วนกลางเฉลิมลาภเขตพญาไทครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อเด็กชายวชิรวิทย์ วัสการ ประธานชมรม To Be Number One แฟลตตำรวจส่วนกลางเฉลิมลาภเขตพญาไทครับ
เด็กหญิงณภัสสร หัสคุณ ประชาสัมพันธ์ชมรม To Be Number One แฟลตตำรวจส่วนกลางเฉลิมลาภเขตพญาไทค่ะ
3 ก คณะกรรมการชมรม To Be Number One แฟลตตำรวจส่วนกลางเฉลิมลาภเขตพญาไทมีทั้งหมด 12 ท่าน กองทุนมีการสนับสนุนจากกองทุนแม่ของแผ่นดิน กองสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานเขตพญาไท มูลนิธิเส้นด้าย บริษัทฮารุนะ และอื่นๆอีกมากมาย กิจกรรมที่เราจัดภายในชุมชนและชมรม เป็นการเล่นกีฬา ดนตรี และปลูกผักสวนครัว เพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และห่างไกลจากยาเสพติดครับ
3 ย การสร้างกระแส การสร้างกระแสทำสื่อผ่านโซเชียลเพื่อแนะนำการแก้ไขปัญหายาเสพติด ผู้ผลิตหรือผู้ที่กำลังอยากริเริ่มยาเสพติด การสร้างจิตสำนึก การสร้างจิตสำนึกโดยการรับรู้อันตรายจากยาเสพติด สร้างความตระหนักและการอยากระบายความรู้สึก โดยการใช้ทักษะชีวิต พ่อแม่เสริมสร้างทักษะชีวิตให้กับลูกตั้งแต่เด็ก และยึดเหนี่ยวจิตใจด้วยคุณธรรมหลักธรรมทางศาสนาที่ตนนับถือ การสร้างเครือข่าย ร่วมมือกับชุมชนและองค์กรอื่นในเขตพญาไทเพื่อนำมาแก้ปัญหายาเสพติดค่ะ
ชื่อโครงการ To be Number One องค์ประธานทูลกระหม่อมทรงสรรสร้าง ให้ยึดหลักการทำงานมีหลักการ โดยยึดหลักการทำงานของสามก อันกหนึ่งนั้นคือกรรมการ บริหารโครงการตามประสงค์ ส่วนกสองนั่นคือความมั่นคง คอยจัดหาระดมคือกองทุน และกสามคือส่วนกิจกรรม สมาชิกสร้างสรรค์ตามประสงค์ ตามถนัดสนใจแต่ละคน เยาวชนคนรุ่นใหม่ไม่ใช้ยา
สร้างกระแสดูแลเยาวชน ที่ทุกทนทำตนหล่นเลือนหาย ยาเสพติดแนบนิดชิดกระจาย ก็กลับกลายหญิงชายนั้นล่มจม ร่วมมือกันสร้างสรรค์ปันสำนึก ความรู้สึกรู้ลึกถึงขื่นขม หากสายไปคงช้ำใจแทบระทม คลายตอมตรมก่อนสะสมเป็นวอดวาย
ต่อไปเป็นการแสดงละครเรื่อง Love at Sundown เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
เราทำได้ไม่ดีเลยอ่ะ นั่นสิ ทำไมเราทำได้แค่นี้ล่ะ แล้วเราจะยังไงกันต่ออะ
เฮ้ยพี่บุหรี่มันไม่ดีรู้เปล่ามันส่งผลเสียกับคนรอบข้างและก็ตัวเราด้วยนะ
เออ มันไม่ดีนะ ใช่
ทำไมไม่เลิกล่ะ
ก็อยากเลิกนะ แต่มันเลิกยากอะ
ก็ลองหากิจกรรมทำดูสิ เช่นเล่นดนตรีเล่นกีฬา
อืม
เราทำมาทุกอย่างแล้วแต่ทำอะไรไม่ได้เลย
ก็ลองเปิดใจดูอีกครั้งสิ อาจจะดีขึ้นก็ได้นะ
ใช่ อาจจะดีกว่าเดิมก็ได้นะ
งั้นเราเริ่มต้นใหม่กันไหมเลิกยุ่งกับของพวกเนี้ยเพราะมันไม่อยู่ตัวเราแล้วคนรอบข้างด้วย
อืม งั้นเราไปเริ่มใหม่กันเถอะไป
แดดร้อนเจ้าอ่อนแสง เหมือนลางแกล้งแสร้งจากไกล จำพรากจากดวงใจ ดังฟ้าไร้ทินกร ลิ่นพันนั้นโรยร่วงสุดแสนห่วงดวงสมร สายัณห์พันจากจรสุดอาวรณ์เมื่อยามเย็น It's sundown, the golden sunlight is the blue sea. Takes a hill and fill the palm tree. Happy be my love at sundown.
แดดร้อนร้อนเมื่อชินนครสลับและเม ฆา ทอแสงเรืองอารามเป็นน้ำตา ในนภาสลับกับอัมพร แดดร้อนร้อนเมื่อชินนครสลับไปไกล
มี
แต่ก่อนเคยโทรเสียกัน ทุกวันคืนเดือนอุ รา
โป
เปลี่ยว
เล่นลำโพงลูก
วิญญา
ลูกเล่นเปียโน
ณ เมื่อยังไม่ยัง
สาว
ได้ชิน
ห้อง โรงแรม
กร
ที่โรงเรียน ตรงพระประแดง
โอ้ยามเย็น จวบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์ ยามไร้ความสว่างหากชิน กร ยามรักจำจะจรจากกัน ไป
เฉลิมลาภขอบคุณ 3 4
เฉลิมลาภ ขอบคุณค่ะ
เทมะ ชิเน กัตตวา สิติกัปปะโก ปิโย อภิรูโป มหาปุญโญ ปุริปัญโญ ทะเรนโต ปิ ติโต ไตยังนิพพานัง ปรมังสุขัง พุทธปูชา เตชวันตา ธัมมบูชา ปัญญาวันตา สังฆบูชา โภควันตา ตินนัง รัตนานัง วรังปูเชมะยัง ยังชนะ ปะทัง ยาติมิขัง มิรารัฏฐาปิโย รัป ผะ รัปผะทะปูชิโต โหติ สัพพะโสถีภวันตุเต สักเคกาเมจรูเปคิริสิกรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตโรนาคหเนเคหะวัตุมิเขเต รุมาจยันตุเทวาชารธราวิสเมยัคขันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวาจนังสาธุโวสุนันตุ ธัมมสวนการโรอายัมพทันตา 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 ขออัญเชิญตัวเทพเทวา ทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน ลงมา เพื่อเป็นประธานในพิธี บายศรีสู่ขวัญแห่งนี้ขอให้ สิ่งอัปมงคล ที่ อยู่กับตัวทุกผู้ทุกนามขอให้หมดสิ้นไป สิ่งที่อัปมงคลขอให้สูญสิ้นมาลายหายสิ้นไปนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปวินาทีนี้บัดนี้ ขอให้มีแต่ความเจริญมีแต่ความรุ่งเรือง ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีคิดการสิ่งใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการเทอญ ครับเชิญปักธูปครับ อธิษฐานเอานะครับ ไม่เป็นไรครับจุดธูปใหม่ก็ได้ครับ นี่ก็ได้ครับ
เพราะเราทำคนเดียวไม่ได้เพราะมีคนให้กำลังใจนี่แหละ ป้าจะผูกเอิ้นขวัญผูกแขนให้หนูนะลูกนะ ขอให้หนูสุขภาพแข็งแรง ให้หนูมีแต่ความสุขความเจริญเรียนเก่งๆได้เป็นเจ้าคนนายคนเหมือนคุณพ่อคุณแม่นะ
จะได้เป็นเจ้าคนนายคนนะลูกนะ
อยู่ด้วยกันนะลูกนะ